โอ้ด่านนี้
โอ้โอ
มันมานะมันห่วงเครื่องมันห่วงเครื่องมันมานะ
ระวังนะระวังเออระวัง
มันมามันห่วงเครื่องห่วงเครื่อง
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ระวังนี่ก่อน
ห่วงเครื่อง
รำคาญ
มันห่วงเครื่องจัดเลย โอ้ถามมีจะรอดไหม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
มาอยู่นะ
พี่ก็ต้องล้มให้ก่อนอะถ้าแลกเฟสไปก่อน
เทรดเออได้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 เดี๋ยวพี่เออได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รู้มันตรงนี้ก่อนโอเค
ใช่ใช่ใช่
มันจะแดงสิความหมาย เอาดิเอาดิที่บล็อกอยู่บล็อกอยู่สวยๆเลยเออนี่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 โอเค
พี่แดงไม่เป็นไรเออพี่แดงไม่เป็นไรเนี่ยคือตอนนี้แดงไม่เป็นไรพับเลยก็ได้นะไม่ต้องนี่
พี่
เอาเปลี่ยนเป้าหมายวะเสร็จเลยนะเสร็จเลยนะเสร็จเลยนะ
เปลี่ยนเป้าหมายเอาเปลี่ยนเป้าหมายจบ
เสร็จเลยเสร็จเลย
ในบูน
เปลี่ยนเป้าหมายแบบปุ๊บปั๊บเลยไอ้เฮียเปลี่ยนเป้าหมายแบบซุบซับซุบซับตามนั้นมึง
เอ่อ มีบ้านฟ้าบ้านฟ้าแล้วก็ทางซ้าย
โอ้โหเป้าหมายหมายยักษ์
แลกเฟสกันไปก่อนแลกเฟสกันไปก่อนไม่เป็นไร
อ่าโอเค
วาดินปะวะสวย แล้วผมต้องเปิดประตูเพื่อถึงจะเสร็จ เปิดประตูร้อยนะ
อย่าเอาลงใต้ดินนะมึง อย่านะลงใต้ดินกูร้องไห้จริงนะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวคุณโอรอกดนิ้วก็ได้กดนิ้วไว้ก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวผมวิ่งให้
มันไปประตูนะมัน stealth ไปมัน stealth ไป
เฮ้ยเธอมานี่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 ขอโทษลืม
มัน stealth ไปมัน stealth ไป
ไม่ทำเหรอ
ไม่มันต้องเปิดร้อยใช่มันต้องเปิดร้อยมันไปประตูมันไปประตูวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาทางขวา
มันไปประตูมันไปประตูมันไปประตู
อุ้มเลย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 เดี๋ยวเปิดให้ ตรงนั้นมีไม้
เอ้ย
เรียนมากอะ
รอบยาวอยู่
ตรงนี้มีไม้นี่ตรงนี้
สวยไปประตูไหน
เปิดประตูบ้านฟ้าเปิดประตูบ้านฟ้าพี่ไปเปิดประตูบ้านฟ้ากัน
นำทาง ได้ได้ได้ประตูบ้านฟ้า
ฟ้ามันฟ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ประตูบ้านฟ้านู่นนู่นนู่นขวามือขวามือใช่ใช่ลืมลืม ที่ ไปผิดทางเมื่อกี้
มาบ้านฟ้า
เดี๋ยว
เออ
เปิด
โอ้ my god สกูปีดูปีดู
เปิดทันไหม
มันเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
ลืมมาขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้โหชิบหายแล้วหาไม้นะหาไม้นะ น้องมันน้องมันเปิด
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้มีแบบมีไม้เยอะมีไม้เยอะ
เรียนได้ใช่ไหม รออยู่รออยู่
ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นลายไม้ในหัว
เอา แค่ไหนเอาแค่ไหน
เอา 99เลย99มาเลยพี่นี่นี่หิวผมหิวผมผมจะไปช่วยพี่เขา ผมเลย
เดี๋ยวมีแวะมาเปิดประตูตรงนี้ให้พี่ไอก่อน เพราะเขาเล่นกัน
ไป trade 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 ไอก่อนต้องไป
อยู่
trade ไอพี่จะรีบไป trade ไอเนี่ย
ไม่ฮิวกันเสร็จก่อนไม่ฮิวกันเสร็จก่อน เล่นได้เล่นได้เล่นได้
มามาวิ่งวิ่งวิ่ง trade วิ่ง
โนวันแป๊บเดียวก็โนวันแป๊บเดียวก็หายแล้ว
โอเค
มีสองเปอร์
ไปไปวิ่งไป
พี่ไอ
trade ไอ
ย้อนกลับมาได้นะ
ครับผม ได้ได้ได้
วิ่งย้อนวิ่งไปไอมาประตูบ้านฟ้าไอที่รอรับอยู่สองคนนะ
ได้ไปตรงนี้พี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้ไปประตูไปประตูไปประตูมันห่วงมันห่วงไปประตู
เ
วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยรางวัลจะหมดแล้วไม่เป็นไร
ไออยู่ไหนเนี่ย
จะละจะละจะละ
เฮ้ยเอานามิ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 
เอาแล้วมันไล่นามิเหรอ ไอเชี่ยเปลี่ยนเป้าพี่รอนามิอยู่นามิไปประตูบ้านฟ้านามิ
เออวิ่งวิ่งบอลดีๆวิ่งบอลดีๆ
เออ
วิ่งบอลดีอย่าโดนอย่าเพิ่งเจ็บ
โอ้โหเชี่ยออกออก ออกออกพี่ออกออกอย่าไปโดนตีฟรีออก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 
เออคานคานคานไปนี่คานไปนี่คานไปบูนคานไปบูน
เขาไม่ตีผมหรอก
เสาไหนวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้วิ่งกันเหมือนเพื่อนกันเลยเนาะเนี่ย
มาวางประตูเลย
เอายอมเลยเฮียแม่งยอมเลย ยอมแล้วงั้นผมขอเปิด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 ผม
เอยยอมใจแล้วแล้วเปิดเปิด
อ่า
เปิด
เปิดเลยเปิดเลย
รอมันอุ้มรอมันอุ้มลงเอ๊ะ
เปิดเลยมันยอมใจแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาไปเถอะเอาไปเถอะถ้าจะสาม เขายอมความสามัคคีของเรา อืมเขายอมความสามัคคีของเรา
ยอม ยอมใจพี่ไปไปสิ
พอละ
ดูก่อนได้ไหมได้นะเนี่ย
ติดโนวัน
ไอ้นี่หิวเร็วมันไม่ขาไม่งุ้มเลย
ไปผมส่งคนไปดูส่งคนไปมอง
มองมองมอง
แอบมองตัว
โอ้โหถ้าแอบมองนี่แบบ
ทำไมติดพี่ไอไวจัง
ใช่ปะ
ติดพี่ไอ
แดงๆกันสองหน่อ
เดี๋ยวเพลงไม่เสร็จ
เฮ้ยสเตลสเตลรุด
รอก่อนเดี๋ยวเพลงไม่เสร็จ ระวังนะแดงมามันพุ่งมาตีนะมันรู้ด้วยเด้อ
อย่างนี้ <laughs> เอาดีกว่า
อ๋อเปิดตู้ แล้วเราก็คิดเยอะไปก็นึกว่าแบบมีเซตโททงโทเทมมันอยากโดน โห
เพื่อเขายังไม่เต็มเลยเขาน่าจะเพิ่งเล่น
คือเมื่อกี้ ใช่ เฮ้ยโอ้โห คือเมื่อกี้เสียดาย บิวไม่ได้เอาโฮปไปลืมจัดไงกี้ก็แบบ ก็ว่าอยู่ทำไมวิ่งแบบแปลกๆหันมาดู perk ออกแม่งมีลุกเองตอนเราไปเล่นกับที่จีน พอแหละอัพเฟสพอ
เดี๋ยวนะ
เอสเสร็จเหรอ
เสร็จดี
เดี๋ยวฟันผ้า พี่เล่นเล่นก่อนตาหนึ่งพี่ฟันผ้าอืมพี่ฟันผ้าต่อนะ
โอเคครับ เอา เราต้อง import
แป๊บเดียวแป๊บนึง
มาแล้วไหมอ๋อโอเค import ใครได้มั่ง import นี้นะ
ไปละ มาหรือเปล่า
มาน่าจะดูหนัง
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ปวดหลังอ่ะทำไมรู้สึกปวดหลังบ่อยจังนี่
นอนน้อยนั่งเก้าอี้
ใช่เหรอ
อืม
วันนี้นอนกี่โมง
หือ
วันนี้เราไปนอนกันกี่โมง
ไปสาม
4 โมง
ไม่ใช่ผม
โอ้โหเนี่ยแหละ นามิตื่นไวมากไวสุดๆ
แน่นอน
เดี๋ยวก็มีคนบ่นอีก ดิ่งอีกแยะ
<laughs> ไม่มีนะอันเนี้ย
เมื่อวานเหมือนเห็นใครพูดนะ
<chuckles>
ไม่พูดอะไรอ่ะ
บิดบิด
บิดมอไซค์ไปอะดิ
เฮ้ยเอามุกเรามาเล่นเอา
บิดมอไซค์ไปร้านเกม
อืมใช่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  นี่อะไรวะเนี่ย ปวดหลัง
ไปสามใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาด่านไปไหม
ได้ เดี๋ยวไปให้ไหมด่าน
เนี่ย อะไรวะเนี่ย
ใครเอาด่านไปให้อ่ะ
เอ๊ะ มีเอาไปให้ก็ได้
โอเคค่ะ
คนที่สี่อะมาเปล่า
อืม คนที่สี่ import ไม่มา ต้อง
แย่แย่แย่
import คุณก้องมานะคนที่สี่
มาเปล่า
เขาบอกว่าเขาจะมาเล่นกับเราบอกเล่นได้ยาวๆเขายังไม่เล่นเลยนะ
อืม เดี๋ยวจะดูว่าคำว่า
เอา
มันดี
อยู่ยาวของเขาอะ ว่าเขาอะหรือเราจะไปนอนก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ยังอยู่พี่ เย็นนะ
<laughs> นี่เดี๋ยวมาแทนผมก็ได้ผมอยากเอนตัวดูอะเข้าใจปะมันแบบปวดหลังอะมัน ไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อะ
อยากพักแล้วเหมือนกันครับ
เอา
<laughs> หน้า หน้ามีตั้งเวลาลงไลฟ์
โอ้โฮ
เอาจริงเลย
ตั้งเวลาลงไลฟ์ไว้ก่อน เวลาขึ้นไลฟ์ไว้ที่หลัง
อืม เอาจริงเอาจัง
ไม่มี perk อะไรเลย
ลุงแอด
อืม ไม่มี perk อะไรเลยอะ ไม่มี perk อะไรเลยแล้วเราจะไปดึง คนอื่นยังไง
ไอ้ก๊อตมันรู้ดีเลย อันปั๊บวันนี้อะไรเนี่ย ลืมเลย ไอ้ที่มาปั๊บในการพ้นจบมันดับเลย
ก็ no perk ไปดิ no perk ตอนนั้นนี่ก็ยังเล่นได้เลยไม่ใช่หรออะไรสตีฟอะทำได้อยู่อะ
เนาะติดวันเดียว เป็น ลืมเลย
<chuckles>
ลืม มันจะเครียดเลยเครียดอ๋อเมื่อกี้ไผ่ก๊อตถึงแล้วไผ่ประกาศเลยแต่ลืมเขาเป็นผมไปหาเจ้า บอจบแล้วนี่ควรแมนยูฟอเรส มึงเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยคืองงมากเลยว่ามันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือมันมีทั้งทรงผมผู้หญิงทรงผมผู้ชาย
มันมี ไม่ ก็มันมีสองตัวไง มันก็มันมาตัวละครสองตัว
อ๋อเป็นตัวสองตัวเหมือน Legion อะดิ
ใช่ ใช่เหมือน Legion เหมือนไอ เออฆาตกรที่อยู่กับ เซเบิล อืม ใช่
อืม
แต่ฆาตกรที่เอ้ยไม่ Legion จริงๆมันเป็นบุคลิกใช่เปล่าแต่ว่าไอ้นี่มันแยกชัดเลยว่าเป็นสองตัว
จริงๆจริงๆ Legion อะ มันไม่เหมือนมันในเรื่องมันไม่ใช่บุคลิกนี่ใช่ปะมันเป็นคนสี่คน
มัน ใช่มันเป็นคน รวมกันอะอืม
แต่ว่าเหมือนอะไรสักอย่างปุ๊บมันก็เลยแบบใช้เหมือนอารมณ์แบบอะไรนะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งใจสี่คนอะ
หนึ่ง อืม
อย่างเงี้ยรวมกัน
แล้วแต่ใครจะออกมาอะไรประมาณนั้น
อ่าหรือเรียกเป็นคนหลายบุคลิกแม่งเลยฮะไงดี
มันก็เลือกได้นั่นแหละคนหลายบุคลิก
ใช่เพราะถ้ามันโดนดึงมาในนี้ไง โอ้ย จูดยาดม เจอสีเหลืองแล้วล่ะอืม สุดยอด
ฮะ
เป็นไง
สีเหลือง
ไอ้นี่ไงของไทยไง
ไหนบอกว่าชอบสีเขียว อ๋อของมิสูตรสองเหรอวะสีเขียว
สีเหลืองนี่การบูนวะ
เขียวสีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองมันเป็นมิ้นท์ สีเขียวก็สูตรปกติ
ไอ เออ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนใครบอกใส่ด่านมา
เนี่ยก็ใส่มา
ด่านโคตรดี
ก็นึกว่าใส่ออโต้มาโถเอ้ย
ทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไม่บอกว่าจะไปไหนอะ เวสเกอร์
โอ้เกาหลีเกาหลี
อ้าวเกาหลีเหรอ
เวสเกอร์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 ขอโทษครับ
อา ก็มี มีก็งง แป๊บหนึ่ง
โอ้มีโทเทมไฟด้วยอ่ะโอเวสเกอร์คุณก้องมะเนี่ยโอเทมไฟสองอันนี่เฮียเซตโทเทมอีกแล้ว
เออ
น่าเบื่อจริงๆโอ้ยล้มเลยโดนหลอกไฟอะไรวะเนี่ยเป็นไรวะเนี่ย
โหต้องขึ้นไปจุดข้างบนเลยเหรอวะนะ
ใช่ตรงกลางอะโทเทมไฟ ลองแกะแบบธรรมดาดูก่อนนะมีอ้อมกอด ลองแกะแบบธรรมดาดูก่อนว่าแบบ
มันเจอม
ไฟหี้รือเปล่า ออกกวางหรือเปล่าอะไร
โอ้โหชิ โอ้โหกูกำลังหาโทเทมเลย เออ ไม่โดนเว้ย
อืม สดชื่น
บนหัวเลยวิ
ปั่นไปครับปั่นไปปั่นไป
ต้องคำสาปอหย่าง
ไปก่อนจ้า
อ๋อมีเฮกรูน
เฮ้ยอีโก้เกินอีโก้พุ่งนะ
มีโทเทมเพื่อนแกะอยู่มีสองอันนะน่าจะเป็นโอ้แกะไม่ช้านะ น่าเป็นกลางกวางกลืนกินไม่ใช่ดิเฮกรูนกับกลืนกิน
เออมีจะไม่ได้เอาตรงกลางมีจะเอาห้องนู้นมันจะได้ไปเล่นกันตรงนู้น ไม่ใช่อะไร
ปิงแดง
เพื่อนแกะแล้วเหรอ
ความพินาศ
อ่า
เพื่อนมันได้แกะเหรอ
เพื่อนไม่ได้แกะตรงนี้นี่
ไม่มันไปแกะริมห้องตรงนี้แล้วมันก็เลิกแกะที่มันแกะไปแล้วนี่ รูนหายปะ
แป๊บนึงอุ๊ย ตรงนี้น่ามาก แต่มีเล่นไม้ไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรฆาตกรกลับมา หายแล้ว
เออเดี๋ยวมีตั้งบูธตรงนี้แป๊บ
ตัวนี้มีไข่ตัวนี้มีไข่
โอเค แต่มันพุ่งไม่ค่อยแม่นอะ ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวเป็นพี่ก้อง เอ้ยเดี๋ยวเป็นคุณก้องนะ โอ้ยฟันเลยไม่อีโก้แล้วมันบอกงี้
เลยอีโก้
เอ้ยอีโก้เลยมันไม่ฟันละ พับเลย
เล่นอยู่กี่คนนะตอนเนี้ย
ครับติด มีสามครับ
เอ้าพี่เต๋าไปไหนอะ
ไปปั่นผ้าเดี๋ยวมา
อ๋อ อยู่นี่แหละพี่
ตามผมอยู่นะ
ดูนี่
เนี่ยไม่ทักชวนเลยเล่นกันสามคน
อุ้ย
เขาชวน
โอ้โห
ชวนแล้ว
แรงมากโคตรแรง
เนี่ยสร้างห้องเล่นเลยสร้างห้องเล่นเลยจังหวะเนี้ย
อ๋อจุดโทเทมมันใช้จุดโทเทม ไม่เป็นไรจุดโทเทมนะมีก็มีแผนที่ไงเดี๋ยวผมนะครับ รอบนี้ไม่ดีนะเวเกอร์ คุณก้องมะเนี่ย
เอ้
คุณก้องก็เอาผมเกินไปนะ
ย เวสเกอร์ผมก็ต้องเป็นชุดตำรวจไหมล่ะ
ใครไปรู้ ก็อาจจะแบบ เปลี่ยนแปลงไงคนเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมล่ะเพื่อแบบ สิ่งที่รักสิ่งที่แบบ
เอ้ย
หลง สิ่งที่เจอ
ตอนที่พี่ ตอนที่พี่เล่นอยู่บ้านพี่เคยกดดักเล่นจี้แบบนี้นะพี่เคยเจอนะ
ทำไมพี่ใส่อย่างเงี้ย
เนี่ย เนี่ย รู้ไหมพี่เล่นตัวอะไรดัก